ทุเรียนทอดค่ะ ทุเรียนทอด
สุดท้าย
เจ๊ตู่เพชราค่ะ อันนี้ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ
เสร็จ
มันเป็นเศษแล้วค่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่สั่งไปเนาะที่ป้าโมสั่งไปก็คือว่าอันนั้นน่ะ ชุดแรกเนาะรอบแรก นี่นะคะ คือตอนแรกเขาก็เอาเป็นทุเรียน แล้วเขาก็มาใส่ก่อนเนาะนี่ ทุเรียนแก่ ทุเรียนแก่
แก่อ่อนก็ไม่ขาย
ทุเรียนแก่ ทุเรียนแก่แล้วเขาก็เอามาใส่เนี่ย แล้วเขาก็ปอกเปลือกมาแล้วก็ใส่เนี่ย แล้วก็มาทอดอย่างนี้นะคะ พักไว้ พักไว้แล้วก็จะมาเป็นแบบ
ใส่ผิด
นี้ ประมาณนี้เสร็จแล้วทอดเสร็จแล้วก็ซับน้ำมันแล้วก็จะไปอบไล่น้ำมันอีกรอบนึง
ไหนดำๆแล้วก็ไป
ใช่ค่ะ แล้วของพี่ตู่นี่คือเขา ใช้น้ำมันใหม่นะคะ นี่ดูน้ำมัน ไม่ดำไม่ดำเขาใช้น้ำมันใหม่ตลอดเลยค่ะ กรรมวิธีคือเราข้ามขั้นตอนใส่ไปเพราะเขาใส่เสร็จแล้วเพิ่งมาถ่ายนะคะ แล้วก็นี่คือทอดแล้วก็มาใส่ถุงแบบนี้ไว้ แล้วก็คือเดี๋ยวจะเอาไปอบ ไล่น้ำมันต่อนะคะ กิโลละ 1,400 บาท แต่ตอนนี้มีคนจองหมดแล้ว ถ่ายให้ดูเฉยๆ <laughs> นี่ค่ะ ทุเรียนทอดเมืองจันท์ค่ะ